ฝันที่กลายเป็นจริง เดนิส นักชกจอมซ่า จากบอสเนียแคนาดา ที่เคยประกาศอยากปะทะจอมบู๊ขวัญใจชาวไทย รถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นฟลายเวท เป็นคู่ที่พลาดไม่ได้ระหว่าง รถถังจิตรเมืองนนท์กับเดนิส พูริช ในศึกวัน หนึ่งหกเจ็ด วันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนนี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยผลงานล่าสุดของเดนิสถือว่าร้อนแรง ฉุดไม่อยู่จากการเอาชนะน็อกเหงียนรันดุยงัดนักชกซุปตาร์จากเวียดนามเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามด้วยการเอาชนะคะแนนจาคอบสมิธอีกหนึ่งคู่ปรับเก่าของรถถังเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากไฟต์ล่าสุดเดนิสประกาศท้าทายรถถังตอกย้ำความมุ่งมั่นของเขาเป็นครั้งที่สองในขณะที่รถถังเองก็เฝ้าดูผลงานของเดนิสอยู่เช่นกัน โดยเจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าการชกระหว่างทั้งคู่ในวันที่ แปด มิถุนายนนี้
จะเป็นไฟต์ที่ดุเดือด
จะได้เจอของแข็งไม่ต่างกับโจนาธานเฮเกอร์ตี้แชมป์โลกวันมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท
รวมทั้งโจเซฟ ลาซิลี
ที่เคยท้าทายรถถังบนสังเวียน ซึ่งจุดจบของทั้งสองคนต่างต้องแพ้น็อกให้กับแชมป์โลกชาวไทย
อย่างบอบช้ำไม่น้อย
รถถังทิ้งท้ายฝากถึงเดนิสเดี๋ยวเราจะเจอกันบนเวที ยินดีที่คุณคิดว่าคุณจะชนะผมได้ ก็ขอบคุณมากที่เรียกหากัน เจอกันวันที่ แปด มิถุนายน แล้วคุณจะรู้ซึ้งถึงของจริง วันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนนี้ เดือดแน่นอน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์วันครับ แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไร เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ